ลุงเลื่อนนะครับกำลังหว่านแหนะครับตึกแหอยู่นะครับ ก็ถือว่าหมานนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานนะครับ โอ้ ได้ ได้ดีก็ผมซีดเบ็ดนะครับได้ดีก็ผมมาตีเบ็ดอีกนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ วิธีนะครับที่เพิ่นหานะครับ เป็นวิธีโบราณนะครับ ก็ตองง
อืม
อ๋อปลาอย่าง
นี่เป็นสลิด
ฮะ
สลิด
คือปลากระดีเนาะ มันกลายพันธุ์วะนี่
ไอ้ท่านมัน
โอ้หากินง่าย <laughs> เออ
นี่ ไปเรียนเที่ยว ต้องไปซี่นะถ้าเจ้าว่า
โอ้
อืม แนวโยนปุ่มเนาะ
เอ๊ะ
ไต่บอก ข้าเจ้าก็คอยจอบข้าเจ้าก็บ่ได้ ไปก็บ่ได้ยังโยน
อืม
วัน ห้วยห้าวเขามาหุบเขาก็บ่ได้มันหลายหลาย
ไปซี่นะ
ไปใส่
โอ้
เดี๋ยวมีเพื่อนจับ ตีนแหไว้หุบเอาไป ห้วยบาทเดียว หกเจ็ดโลคนละ
ปลาสอยเป็นตะไปสิทธิ์เถอะไปนั่งสิทธิ์เถอะ
มันสวย
ถ้าไปพ่อหมองมันเนาะมันก็เป็นตะนั่งสิทธิ์อยู่ ดาบาทละตัวสองตัวมีละ
ที่เล็กเลยมัน
บัวบ่เลิก
ไม่อยากล้วนน้ำลงไปมัน ไม่เคยบอก
เดินนั่นละนั่นน่ะมันบ่อนน่ะหมองมันบ่อนน่ะ ฮึบ โยนหินลงไปนะครับ แล้วก็ทิ่มไว้จักพักหนึ่งนะครับจัก นาทีสองนาทีนะครับก็ ลงไปหว่านเบิ่งนะครับ เป็นวิธีโบราณนะครับ สามารถเรียกปลาเขามา ในบริเวณที่เขาโยนหินลงไปได้นะครับ
ก็เอิ้นโยนปุ่ม
เออโยนโยนปุ่มนะครับฟังนี่ แต่หมองอื่นบ่ฮู้นะว่าจะเอิ้นยังไงนะครับ แต่โซนบ้านผมจะเอิ้นว่าโยนปุ่มนะครับ โยนปุ่มปลา ต้องค่อยๆลงไปนะครับเดี๋ยวปลาจะตื่นนะครับ
หลาย
อู้หว่านแหงามขนาดดิ อู้ลุ่นขนาด <laughs> แหบ่ลง <laughs> อ้าววันนี้ อันเนี้ยแล้ววันนี้ บ่ถ้าถ้ามันเปลี่ยนกว่านี้นะสิถือบาทละหลายอยู่ เออมันมันเลิกหกน้ำ ไปไทยหลายได้นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า จะได้จักโตนะครับ แต่ได้แน่นอนแหละบ่ฮู้ว่าสิได้จักโต ซูนบ่ ตื่นนี่ยุ่น ตื่น มันหกเนาะนี่นี่นี่มีอยู่มีอยู่ นี่ นั่นดี โอ้ย
ตัวเดียว
อ่ามีตัวหนึ่งนะครับ เป็น คล้ายๆปลากระดีนะครับมันมันน่าจะกลายพันธุ์นะครับนี่ <laughs> กระดีพันธุ์ยังโมโหนะครับนี่ เอามีตัวหนึ่งครับมีสุเถอะมีสุบาท มาเบิ่งครับนี่ แต่กินแรงครับนี่เลี้ยวแรงเลี้ยวนี่ บ่ต้องหยังมากไม่เลยครับนี่ <laughs> เลี้ยวแรงเลี้ยวครับ บ้าโยนเมียนเลย เอาหนีเลยไหมเนาะไก่นี่ เอา มาลุ้นกันครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ มาตีเหยื่อปลอมนะครับบ่กินนะครับก็ต้องมาทายนะครับ ลุงนะครับตึกแหอยู่
มันอยู่ที่แม่นอยู่
อยู่ไกลอยู่
นี่เลย แม่นบ่ หวดมัน
เฮ้ย ตัวตะข่อยเนาะ
นี่ได้อยู่
อืม หว่านแหมุ่นดีครับแท้ อืม ชุนบ่ โอ้ย นั่นดี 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 นาน ถือสุบาทนะครับวิธีนี้ว่าหมานสุบาทนะครับ พอแล้วกลับบ้าน <laughs> หากินง่ายโพด <laughs> เนี่ยป่านนี้ได้สองตัวนะครับ สองตัวนะครับ มันอยากหกเนาะเนี่ยหลายเนาะ ภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญาชาวบ้านเฮานะครับโยนหินเลยกะ เอาแหวานนะครับ นี่กุ้งลายตัวนี้ กุ้งลายเนาะ ใช่ละป่ะ
ออกไป
โอ้ย นั่นดีนั่นดีนี่ ห่วยหากินง่ายแท้อุ้ยได้ได้ได้โอ้โอ
โอ้
้
ย
ย โอ้ย
อ่าเอ้ย
นี่ดี สลิดใหญ่ตัวน่ะนั่นน่ะโอ้ยตัวใหญ่ตัวนี้ สลิดครับ โอ้ยหากินง่ายแท้ ตีเบ็ดอยู่บนมือบ่ได้เด้นี่ โอ้ย หากินง่ายโพด ส่วนผมนะครับมือนี้มาซีดเบ็ดนะครับกะ โมหมานนะครับ กะเหี่ยวไปนะครับก็ได้ ภาพนะครับ ภาพหากินแบบบ้านๆมาฝากพี่น้องนะครับ ไอคลิปนี้ก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ